เขาก็บักบก
สวัสดีครับพี่น้องฟ้องปลายสู่ผู้สู่คนนะจ๊ะเนาะวันนี้ลูกชายหลาห้องตะมาเห็นนะครับผม
มันเขาก็
กินเขาวก็บักบกนะครับ แต่ว่าแตงโมนี่เคยเคยกินอยู่นะครับ
อืม
เคยกินอยู่ครับแซ่บนะครับ
ภาษาหนึ่งภาษาหนึ่งก็เอิ้นหมากคุณทรัพย์
แต่ว่า เออ แต่ว่ากินเขาวก็บักบกนี่บ่ทันเคยกินนะครับ
คนยังไม่เคยเห็น
บ่ทันเคยเห็นนะครับ เป็นเทื่อแรกนะครับที่ลูกชายหลามาเห็นนะครับผมเดี๋ยวมันจะกินให้เบิ่งนะครับผม
มามากินลูก
กินเขาวกับบักบกภาษาไทยเขาเอิ้นหยังก่อนครับ
เดี๋ยวนี้เพิ่นเปลี่ยนเป็นหมากคูณทรัพย์
หมากคูนทรัพย์อ๋อเพิ่นเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็นหมากคูณทรัพย์นะครับ
มาจากบักบกมาเป็นหมากคูนซับ
มันเป็นแนวใดครับรสชาติครับ
แซ่บแซ่บ มันคือตัวดินนี่เจ้าซีม
มัน
กินข้าวกับบักบกนะครับ
มันสิ
มันมันเหรอ
ผมก็เพิ่งแต่เคยเห็นนี่แหละครับ เดี๋ยวลูกชายหลามาซิมนะครับ
ซิมลูกไส้ลาชิมซิมน้ำแม่
เยี่ยมเบิงลูกไส้ดาที่เบิงเดี๋ยวลูกไส้ดา
เอา
โอ้
จิตใจได้ดิ
เอานี่ข้าวเหนียวนี่ซิ
บัวแพงเด้อค่ะ
ของของของตะเคยของตะเคยเห็น
มลูกไส้ลาชิม ซิมลูกไส้ลาสิติดใจ ถ้ารุ่นพ่อรุ่นแม่จิฮู้
เอาอีกเอาอีก
เอากินแซ่บแซ่บมาสั่นแซ่บอยู่มาสั่นบอกคน
มันก็เป็นมันๆนะ <laughs> เป็นมันๆบ่เคยกินเลยก็โอเคอยู่ครับรสชาติครับ แต่ว่าคันมีแนวอื่นกินก็กินแนวอื่นดีกว่า
แซ่บแซ่บ
เบิ่งลูกไส้ดาเกิดบ่ทันม่วนนี่
ลูกไส้ลาเกิดบ่ทันดอกกินข้าวกับบกบกนี่
แต่ก็บักโม่นี่เคยกินนะครับแซ่บนะครับกินดูนะครับผม แต่บักบกนี่คันมีแนวอื่นก็กินแนวอื่นดีกว่าน่าจะเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหล้วครับพี่น้องมากินน้ำกันครับเหลือหลายอยู่ บ๊ายบาย
โพสต์แบบนี้โพสต์.